เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับเราก็มาถึงคำถามหน้าที่ สองร้อยสี่สิบห้า ข้อที่สองกันนะครับว่าโลกเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะ นักเรียนคิดว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆจะมีสนามโน้มถ่วงเช่นเดียวกับโลกหรือไม่ และเพราะเหตุใดครับ อ่าจากคำถามในข้อที่แล้วนะครับ เราก็พบว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยก็คือจะมีทิศทางพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลก และขนาดเนี่ยก็คือยิ่งอยู่ไกลขนาดก็จะยิ่ง ยิ่งอยู่ใกล้นะครับ ขนาดก็จะยิ่งมากครับผมยิ่งอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกเนี่ย ขนาดก็จะยิ่งน้อยลงนั่นเองครับผม แล้วน้องๆเนี่ยคิดว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นจะมีสนามโน้มถ่วงเช่นเดียวกับโลกหรือไม่ครับ ติ๊กตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอกอ่าและเฉลยนะครับก็คือมีนั่นเองครับ เพราะ ไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้น วัตถุต่างๆ วัตถุต่างๆ เช่น ที่อยู่ใน ดาวอังคาร ก็จะ ลอย อยู่ ไม่อยู่ติดกับพื้นผิวนั่นเองครับ ไม่อยู่ติดกับพื้นผิวก็คือจะเหมือนกับเป็นสภาพไร้แรงโน้มถ่วงเหมือนกับนักบินอวกาศที่ลอยอยู่ท่ามกลางอวกาศนั่นเองครับผมที่เป็นสภาพไร้แรงโน้มถ่วงเลย แต่ก็จะเห็นได้ว่าในดาวอังคารเนี่ยก็ยังมีก้อนหิน ยังมีน้ำแข็ง ยังมีบริเวณต่างๆ ที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่ายังเกาะติดอยู่กับพื้นผิวนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสันนิษฐานได้ว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆนะครับก็ยังคงมีสนามโน้มถ่วงเช่นเดียวกันครับเพราะไม่อย่างนั้นวัตถุต่างๆเช่นที่อยู่ในดาวอังคารก็จะลอยอยู่ไม่ติดกับพื้นแล้วครับผม อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ อยากจะให้น้องๆเนี่ยทบทวนว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยก็คือจะมีทิศทางพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลาง แล้วก็ขนาดเนี่ยก็คือยิ่งอยู่ใกล้ขนาดของแรงโน้มถ่วงก็จะยิ่งมากนั่นเองครับ แล้วก็ดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยก็มีแรงโน้มถ่วงเช่นกัน เพราะไม่อย่างนั้นวัตถุต่างๆ เช่นที่อยู่ในดาวอังคารหรือดาวเคราะห์อื่นก็จะลอยอยู่ไม่ติดกับพื้นนะครับผม ข้อนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามไว้ได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง